สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ สอบถามเข้ามาว่าวิธีเปลี่ยนชื่อเฉพาะภาษาให้กับชื่อใน Facebook ของเราอะค่ะ มีวิธีการตั้งค่าอย่างไรนะคะ รวมถึงข้อแตกต่างระหว่างชื่อเฉพาะภาษาแล้วก็ชื่อในบัญชีหลักอะค่ะ มีความแตกต่างกันอย่างไร อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook นะคะ คลิกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าชื่อเฉพาะภาษากันก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone ระบบเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า ในส่วนหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกไปเลยนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ให้เพื่อนๆมาเลือกที่การตั้งค่า คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนของการตั้งค่าบัญชีตรงบนสุดจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ข้อมูลส่วนตัวการอัปเดตชื่อหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลให้เลือกตรงนี้ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ข้อมูลส่วนตัวทั่วไป ให้เพื่อนๆมาสังเกตดูชื่อของปุ้ยตรงนี้นะคะ จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ อันนี้คือชื่อหลักของปุ้ยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือชื่อเฉพาะภาษาที่ปุ้ยตั้งไว้ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะคะอ่าชื่อหลักก็คือตรงนี้นะคะ ที่ปุ้ยตั้งไว้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อรวาเข็มตีหลักใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูชื่อเฉพาะภาษากันนะคะ ก็คือตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ชื่อเฉพาะภาษาเพิ่มหรือเปลี่ยนชื่อเฉพาะภาษาตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ ว่าการเปลี่ยนชื่อเฉพาะภาษาเนี่ยคืออะไร จะเป็นการแสดงชื่อของคุณเป็นภาษาต่างๆ ต่อผู้คนที่ใช้ Facebook ในภาษานั้นๆ นอกจากนี้คุณจะยังเห็นชื่อของคุณเป็นภาษาที่เฉพาะเจาะจงหากคุณใช้ Facebook ในภาษานั้น ก็หมายความว่าตรงนี้ค่ะ หากปุ้ยตั้งเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนปุ้ยหรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาดูโปรไฟล์ของปุ้ยเขาใช้ เขาตั้งค่าแอปของเขาเป็นภาษาไทย เขาก็จะเห็นชื่อของปุ้ยตรงนี้ค่ะ เป็นภาษาไทย ทั้งๆที่ชื่อหลักของปุ้ยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะเลือกเฉพาะภาษาที่ตรงกับแอปของเขาที่ตั้งภาษานั้นไว้ ถ้าตรงนี้เราตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่น เอ่อ คนญี่ปุ่นหรือใครก็ตามค่ะ ที่ตั้งแอป Facebook เป็นภาษาญี่ปุ่น เขาก็จะเห็นชื่อตรงที่เราตั้งนั้นค่ะ เป็นภาษาของเขานะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องมาคิดว่าเราต้องการให้คนที่ใช้แอปภาษาแต่ละอย่างนั้นค่ะ ต้องการเห็นเราในชื่อตัวไหนใช่ไหมคะ เอ่อ สำหรับของปุ้ยค่ะ คือปุ้ยจะใช้ชื่อหลักเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ชื่อเฉพาะภาษาก็จะเป็นคนไทยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกใช้ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนชื่อตรงนี้แล้วนะคะ ระบบจะให้เราเปลี่ยนได้อีกครั้งก็คือหลังจากผ่านพ้น หกสิบ วันไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่พ้น หกสิบ วัน ก็ยังจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ต่อมาเมื่อได้ชื่อตามที่ต้องการแล้วก็ให้เพื่อนๆมาตั้งรหัสผ่าน Facebook ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกบันทึกตรงนี้ เพื่อนๆบันทึกแล้วระบบก็จะเปลี่ยนชื่อให้เรานะคะ แต่ของปุ้ยจะไม่ขอเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าจะขอใช้ชื่อตรงนี้อยู่ อ่า เมื่อแบ็กกลับไป เมื่อเพื่อนๆเปลี่ยนแล้วก็จะเป็นแบบปุ้ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นชื่อหลัก ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเฉพาะตามภาษาที่เราเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวแบ็กออกไปที่หน้าหลักนะคะ อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวปุ้ยจะลองใช้บัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะคะ เข้ามาดูโปรไฟล์ของอรวาตรงนี้ค่ะ ทั้งที่ตั้งค่าแอปเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ว่าเราจะเห็นชื่อของอรวาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขอไปสลับบัญชีเป็นของพิมพ์ดวง อ่า ตอนนี้ปุ้ยใช้บัญชีเป็นของพิมพ์ดวงใจแล้วใช่ไหมคะ หากเพื่อนๆต้องการรู้ว่า Facebook ของตนเองอะค่ะ ตั้งค่าเป็นภาษาอะไรใช่ไหมคะ ก็คือให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ มาเลือกตรงนี้นะคะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ภาษาตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อาจจะเห็นว่าตอนนี้ปุ้ยตั้งเป็นภาษาไทยอยู่ใช่ไหม ก็แบ็กออกไปก่อนนะคะ ต่อมาปุ้ยจะค้นหาเพื่อนที่ชื่ออรวานะคะ ตอนนี้แอปของปุ้ยใช้เป็นภาษานะ ก็มาใส่ค้นหาตรงนี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คลิกไปนะคะ อ่า เราจะเห็นชื่อของเพื่อนคนนี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราตั้งค่าแอป Facebook ของเราเป็นภาษาไทยนะคะ ทั้งๆที่เพื่อนเราคนนี้ค่ะ อรวาเนี่ย เขาตั้งชื่อเป็นชื่อหลักเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ชื่อเฉพาะภาษาเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นชื่อเล่นนะคะ ที่ปุ้ยตั้งไว้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู ถ้าหากว่าเราตั้งค่าเป็นแอปเราเป็นภาษาอังกฤษมั่งค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนมาด้านล่างนะคะ มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มาที่ภาษาตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่ะ ปุ้ยจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ รอระบบเขาทำงานแป๊บนึงนะคะ ไปที่หน้าหลักนะคะ แล้วก็มาที่ค้นหานะคะ ปุ้ยจะค้นหาอรวาเขมตีรักเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเห็นใช่ไหมคะตรงนี้ โปรไฟล์ของเขาก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมคะ ตามที่เราตั้งค่าแอปบัญชี Facebook ของเราอะค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นวิธีการตั้งค่าชื่อเฉพาะภาษาแล้วก็ชื่อหลักให้กับบัญชี Facebook ของเราค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการตั้งชื่อเฉพาะภาษาให้กับบัญชี Facebook ของเราค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ